Hey, to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Hey, happy birthday to you.
ขออำนาจคุณพระศรีและเอาไม่ดี ไปครับ อธิษฐานเลยครับ อ๋อ เล่นทุกเม็ดเลยกู แกขออะไรวะนานจังอ๋อ ฮะคีย์ไหนวะ Happy birthday to you ขอเชิญหมามาด้วยนะครับ เชื่อว่า คนของไบรท์คนนี้ ขอบคุณมามาเชิญบนเวทีเลยนะครับ คนของไบรท์คนนี้คงจะมีความในใจอยากจะบอกกับ น้องไบรท์แน่นอนนะครับ
คุณแม่คุณแม่
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณ ทุกๆคนณที่นี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้มีวันนี้เกิดขึ้น ทุกครั้ง ที่เห็นไบร์ทมีความสุข หม่าม้าก็มีความสุข แล้วทุกๆคนก็สุขไปด้วย ก็ วันเกิดปีนี้ก็ขอให้ ไบร์ท มีสุขภาพดี จิตใจดี ให้ทุกคนรัก และทุกคน ก็จะรักไบร์ทอย่างมีความสุข ขอขอบคุณค่ะ
กอดโชว์หน่อย ขอบคุณหม่าม้ามากๆนะครับ ขอบคุณหม่าม้า ขอบคุณหม่าม้ามากนะครับหม่าม้า พักด้านล่าง ได้นะครับ เพราะอันต่อไปเนี่ย ผมชอบเพื่อนๆคุณมากเลย มาม่าขึ้นก็เป็นเพลงตลกได้เดี๋ยวเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ ไปงงไปงง ต่อไปครับ จะเป็น อีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ของขวัญเล็กๆน้อยๆจาก คนของไบรท์ด้านล่างนี้นะครับซึ่งจะเป็นของขวัญที่มอบให้เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วแต่ปีนี้มีความพิเศษครับ เราจะต้องมีกฎกติกาสักนิดนึง ไบรท์ไม่มีสิทธิ์ถือไมค์ ช่วงนี้นะครับกติกาของเราครับ กับกล่องของขวัญพิเศษจากคนของไบรท์ในวันนี้นะครับที่เขาเตรียมมาให้ไบรท์ไบรท์จะมี สิทธิ์3 ครั้ง ในการเลือก ว่าไมค์ตัวไหนจะติดครับ อาจจะงงนะครับ ไบร์ทครับ มันเปิดทุกตัวแล้วฮะ ทุกครั้งที่ไมค์ไม่ติด เงินรางวัลจะลดลงครั้งละ 20,000 บาท เพราะฉะนั้น ถ้าไมค์ติดตัวสุดท้ายแสดงว่าเงินจะลดลงไปกว่า 40,000 บาท ไบร์ทครับ นี่คือวินาทีของคุณครับ ไมค์ตัวที่1ไมค์ตัวที่2และไมค์ตัวที่3
ตัวที่สาม
ไม่ดังก็ลดลงไป
สาม สาม
เหลือเบอร์ไหน
หนึ่งสองสามสามสองหนึ่งหนึ่งสาม
เบอร์ที่3ครับ
สาม สาม สองเอาสามเอาสองเอาสาม สองหนึ่งสองหนึ่ง
เลือกได้แล้วตะโกนว่าวาระสุดท้าย
ร้องหนึ่งท่อนร้องหนึ่งท่อน
พร้อมแล้ว
ร้องหนึ่งท่อนร้องหนึ่งท่อน ไม่ดังไม่ดัง
ว้า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับตอนนี้เงินรางวัลลดลง
20,000 บาท
ตอนนี้เหลือเบอร์1และเบอร์2
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง 20,000 40,000
ไบรท์ แกมาตะโกนอันนี้มา ว้า ขอแสดงความเสียใจครับคุณสูญเสียเงินไป 40,000 บาท ถึงแม้จะสูญเสียไป 40,000 บาทแต่คุณยังเหลือ 83,600 บาทครับ เป็นของขวัญพิเศษจากแฟนคลับนะครับ นี่คือนะครับเป็นตัวแทนคนของไบรท์นะครับพี่ติ้งนะครับจะมอบของขวัญวันเกิดสุดพิเศษนี้ให้กับน้องไบรท์นะขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับ ขอบคุณพี่ทิวด้วยนะครับขอบคุณนะครับเย้ 83,600 บาท